สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะหรือว่าเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะอย่างยูกิ เพ็ญผกานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าที่ผ่านมานะคะยูกิ เพ็ญผกาเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการประกาศนะคะว่าจะมีการลงจากวงหมอลำเสียงวิหกนะคะหลังจากที่เรียกได้ว่าใช้ระยะเวลานะคะทั้งหมดสี่ปีกับทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำเอาแฟนๆหลายๆคนก็ต่างตกใจอยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะมีการลงจากวงนั่นเองนะคะแต่ว่ายูกิก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะเป็นข้อความนะคะผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการบอกนะคะว่าทุกคนเนี่ยมีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองแล้วเธอเนี่ยนะคะก็มีเหตุผลส่วนตัวของเธอเหมือนกันนั่นเองนะคะก็ตัวยูกินะคะเธอก็ได้บอกนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในตัวเธอด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นข้อความนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับยูกิเนี่ยเยอะมากๆเธอเนี่ยนะคะก็ได้ขอบคุณกำลังใจแล้วก็หลายๆคนที่คอย support เนี่ยเธอมาโดยตลอดแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยทำดีที่สุดแล้วจริงๆการทำงานบนความอึดอัดใจบางอย่างและปัญหาหลายๆอย่างที่เธอต้องเจอเนี่ยทำให้เธอเนี่ยนะคะไม่สามารถไปต่อได้แล้วเธอก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะเธอก็มีเหตุผลของเธอเช่นกันนั่นเองต่อจากนี้ก็ขอให้เหลือแต่ความทรงจำนั่นเองนะคะก็เป็นข้อความที่ยูกินะคะได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวของเธอนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากที่ได้มีการออกจากวงนะคะเธอก็ไม่ได้มีการไปงานล่าสุดนะคะอย่างงานที่อุดรธานีแต่ว่าครั้งนี้นะคะยูกิก็ได้มีการอัปเดตผ่านทางแอป WeSing นะคะซึ่งเป็นแอปร้องเพลงนั่นเองซึ่งครั้งนี้นะคะเธอก็ได้มีการมาร้องเพลงนะคะแล้วก็ลงในแอป WeSing นะคะนั่นก็คือเพลงลาก่อนนั่นเองนะคะเป็นเพลงที่แบบว่ามีความหมายเกี่ยวกับการสั่งลาการบอกลาอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ได้มีการเขียนแคปชั่นนะคะว่าฝากบทเพลงนี้แทนความรู้สึกนะคะ ยี่สิบสองทับสองทับหกหก ขอโทษที่ช่วงท้ายๆมีเสียงร้องไห้นะคะพยายามอัดหลายรอบแล้วแต่มันก็ยังร้องไห้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะก็เป็นข้อความที่ยูกินะคะเธอก็ได้มีการโพสต์ว่าครั้งนี้เนี่ยเธอก็เสียน้ำตานะคะกับเพลงนี้จริงๆก็น่าจะเกี่ยวกับความหมายเพลงแล้วก็ความรู้สึกอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่อยู่กับเธอด้วยนั่นเองนะคะซึ่งเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งที่หลายๆคนก็ต่างเข้าไป คอมเมนต์แล้วก็ไปฟังเพลงที่เธอร้อง ซึ่งเธอนะคะก็ยังร้องเพราะเหมือนเดิมเลยพร้อมกับแคปชั่นของเธอบวกกับมีแบบว่าร้องไห้บ้างนะคะในบางท่อนของเพลงนี้ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าก็ถือได้ว่าเป็นเพลงซึ้งๆเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งที่เธอเนี่ยได้มีการมาร้องแล้วก็อัปเดตนะคะ หลังจากที่ได้มีการประกาศออกจากวงนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าข่าวนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในความสนใจของแฟนๆอยู่หลายๆคนก็ต่างตกใจอยู่เหมือนกันที่เธอได้มีการประกาศออกจากวง แต่ก็เชื่อเลยนะคะว่าแฟนๆหลายๆคนแล้วก็ทุกคนที่ติดตามสนับสนุนเธอมาเนี่ยนะคะ ก็เชื่อว่าเธอเนี่ยก็มีเหตุผลของเธอ เพราะว่าที่ผ่านมายูกินะคะ แทบจะเป็นคนนึงนะคะที่ไม่บกพร่องเลยในเรื่องของการทำงาน เธอเนี่ยนะคะเต็มที่จริงๆในทุกบทบาทที่เธอได้รับ ไม่ว่าเธอเนี่ยนะคะจะได้รับบทบาทไหนเนี่ยเธอก็ทุ่มสุดตัวเต็มที่นะคะ แล้วก็พยายามทำผลงานหน้าเวทีเนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ครั้งนี้ยูกิเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะ ทั้งเพลงอีกหนึ่งเพลงของเธอก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ